สวัสดีครับนักเรียน กลับมาพบกันในวิชาคณิตศาสตร์ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 นะครับ วันนี้เป็นตอนที่ 9 เรื่องการสลับที่การบวกจำนวนนับ 2 จำนวนนะครับ เหมือนเดิมนะครับ เรียนสนุกออนไลน์เข้าใจง่ายนะครับบายครูป้อมครับสำหรับการสลับที่การบวกจำนวนนับ 2 จำนวน จะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราไปติดตามดูกันนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เรามาทบทวนก่อนว่าเราเรียนไปถึงไหนแล้วนะครับ ครั้งที่แล้วนะครับเราเรียนในเรื่องของ 1.2 0 กับการบวกนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาเรียน 1.3 การสลับที่นะครับของการบวกจำนวนนับ 2 จำนวนนั่นเองนะ ครับสำหรับหน่วยที่ 2 นี้เมื่อนักเรียนเรียนเสร็จแล้วนะครับ นักเรียนก็ต้องสามารถที่จะหาคำตอบนะครับ หรือว่าแสดงวิธีการหาคำตอบของโจทย์ปัญหาการบวกและโจทย์ปัญหาการลบนะครับที่มีจำนวนนับไม่เกิน 100 และ 0 ได้นะครับเราก็จะเรียนกันไปเรื่อยๆนะครับก่อนอื่นนะครับ กลับมาดูแบบฝึกหัดที่เราไปทบทวนกันมานะครับว่าจะถูกหรือไม่อย่างไรนะครับ ไปดูกันเลยนะครับสำหรับแบบฝึกหัดครั้งที่แล้วมีหน้าเดียวเองนะครับง่ายๆเลยนะหน้าที่ 61 นะครับ พร้อมหรือยังครับครับถ้าพร้อมแล้วนะครับ ไปดูเฉลยพร้อมๆกันนะครับ ในหน้าที่ 61 เนี่ยนะครับเขาบอกว่าฝึกหัดเขียนผลบวกในช่องว่างนะครับ อันนี้เขียนผลบวกในตรงนี้คือช่องว่างนั่นเอง ข้อที่ 1 บอกว่าแก้วน้ำ3ใบ 1 2 3 ตรงนี้คือช่องว่างนะครับ ความหมายของตรงนี้คือแก้ว3ใบกับแก้ว0ใบ ตรงนี้ไม่มีคือ0นะ แก้ว3ใบ 1 2 3 นะครับ มันแบ่งเป็น2กลุ่มใช่ไหม กลุ่มนี้มี3ใบ กลุ่มนี้มี0ใบหรือไม่มีเลยนะครับ เราก็ได้ว่า มี3ใบก็คือ3ตรงนี้มี0ใบก็คือ0 3บวก0เท่ากับ3บวก0เท่ากับ อะไรครับ ง่ายๆเลยดูตรงนี้3ใบนะครับ ดังนั้น3บวก0เท่ากับ3นั่นเอง เป็นยังไงครับถูกกันไหม นะง่ายใช่ไหมครับ อ้าวต่อไปนะครับ ข้อ2ครับ ตรงนี้คือเห็นไหมครับ0คือมันไม่มี อันนี้คือ1คือมีแก้ว1ใบ0บวก1มองดูตามรูปแล้วก็ต้องมีแก้วอยู่แค่1ใบนะครับเห็นไหมครับ ง่ายไหมครับ ใครถูก ถือว่าเก่งมากนะครับง่ายๆเลยนะครับ ต่อไปข้อ3ครับ แจกันนะครับ มี2กลุ่มตรงนี้คือ ไม่มีคือ0ไม่มีแจกันนะครับก็คือ0ใบ ตรงนี้มี1 2 3และ4 0กับ4เมื่อนำมารวมกัน0บวก4เท่ากับ แน่นอนครับ4นะครับ4เพราะเรามองเห็นแค่4ใบเห็นไหมครับแจกันที่เรามองเห็นมันมีแค่4ใบทั้งหมดเนี่ยรวมกันแล้วมีแค่4ใบ0บวก4เท่ากับ4นะครับ ต่อไปข้อที่4นะครับ มีแก้วอยู่1 2 3 4 5 6ส่วนด้านนี้ คือ0ครับไม่มี นะไม่มีนะครับ6บวก0 6บวก0เท่ากับ6เหมือนเดิมนะครับเท่ากับ6เดิม ต่อไปข้อ5นะครับ ข้อ5กับข้อ6นะครับเราไม่มีรูปแล้วทีนี้นะครับต่อไปมันจะไม่ค่อยมีรูปนะครับ ก็คือจะมีแต่ตัวเลขนะครับนักเรียนต้องรู้จักตัวเลขและจำให้แม่นยำว่าตัวเลขแต่ละตัวทำอะไรกันบ้างนะครับ ข้อ5บอกว่า7บวก0เท่ากับ เราเรียนมาแล้วนะครับเรื่อง0กับการบวก นะว่าอะไรก็ตามบวก0จะเป็นยังไงนะครับ7บวก0เท่ากับ7เหมือนเดิมนะครับ0บวก5ข้อ6นะครับ ข้อ6 0บวก5ก็ เท่ากับ5เหมือนเดิมนะครับเท่ากับ5เหมือนเดิม อ้าว อีก2ข้อนะครับ ข้อ7บอกว่า0บวก8 0บวก8ก็ ครูบอกว่ายังไงครับ อะไรก็ตามบวก0จะมีค่าเท่าเดิมหรือ0ไปบวกกับใครก็ตามจะมีค่าเท่าเดิม คือเท่ากับตัวที่มาบวกนะครับในกรณีนี้คือ0บวก8มันก็จะมี8เหมือนเดิมนะครับ หรืออะไรก็ตามบวก0จะเท่ากับตัวของมันเองนะ ซึ่งตัวของมันเองก็คือตัวที่อยู่ ตัวแรกนะครับ จะเป็นเลขอะไรก็ได้ เมื่อบวกกับ0มันจะไม่เพิ่มขึ้น จะเท่ากับตัวมันเอง ดังนั้น9บวก0ก็จะเท่ากับ ตัวมันเองครับคือ9เหมือนเดิม เป็นยังไงบ้างครับสำหรับ แบบฝึกหัดทบทวนเรื่องของ0กับการบวก ง่ายมากเลยใช่ไหมครับ ทีนี้เรามาทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับเรื่องของ0กับการบวกที่เราทำแบบฝึกหัดไปแล้วนะ อันนี้ทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับที่เราเรียนไปครั้งที่แล้วด้วยนะครับสั้นๆไปดูกันไวๆเลยนะครับ เขาบอกมีจานอยู่2ใบนะ จานใบที่1มีปลาทู2ตัว จานใบที่2ไม่มีปลาทูนะครับ จานทั้ง2ใบมีปลาทูรวมกันเท่าไหร่หรือเท่าไรนะครับ จานทั้ง2ใบมีปลาทูรวมกันเท่าไร เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ก็คือ2บวก0 2บวก0เท่ากับ ช่องว่าง เมื่อเรานับปลาทูในจานทั้ง2ใบรวมกันจะได้2ตัวหรือก็คือ2ตัวนี้นะ บวกกับ0ที่มันไม่มีเนี่ยเท่ากับ2เหมือนเดิม เขาก็สรุปว่า จำนวนนับใดบวกกับ0จะได้เท่ากับจำนวนนับนั้น ดังนั้นหมายความว่าตัวอะไรก็ตามนะตัวเลขอะไรก็ตามไปบวกกับ0เนี่ย จะได้เท่ากับตัวมันเอง นะจะได้เท่ากับตัวมันเอง มาดูอีกกรณีหนึ่งนะครับ มีตะกร้าอยู่2ใบนะครับ ตะกร้าใบแรกเนี่ยหรือตะกร้าใบที่1ไม่มีอะไรสักอย่างเลยนะครับไม่มีส้มตรงนี้เขาบอกไม่มีส้มนะ ส่วนตะกร้าใบที่2มีส้มอยู่3ผล ไม่มีส้มก็คือ0มีส้มอยู่3ผลก็คือ3นะครับ เหมือนเดิมตะกร้าทั้ง2ใบมีส้มรวมกันเท่าไร เราสามารถเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ก็คือตรงนี้คือ0นะบวกกับตรงนี้คือ3 0บวก3เท่ากับช่องว่าง นะช่องว่างคืออะไรนะครับหรือเท่าไรนั่นเอง เป็นประโยคคำถามนะครับ ตรงนี้เขาเรียกว่าประโยคสัญลักษณ์ซึ่งใช้แทนข้อความทั้งหมดเนี่ยที่เราจะถามกันเนี่ยนะครับ เสร็จแล้วนับจำนวนส้มในตะกร้าทั้งสองรวมกันจะได้3ผลนะครับก็คือ0บวก3เท่ากับ3ดังนั้น0บวกกับจำนวนนับใดจะได้เท่ากับจำนวนนับนั้น มันตรงข้ามกับเมื่อกี้นะครับจำได้ไหม เมื่อกี้บอกว่า เมื่อกี้นะ นี่ จำนวนนับใดบวกกับ0จะได้เท่ากับจำนวนนับนั้น นะครับจำนวนนับใดบวกกับ0จะได้เท่ากับจำนวนนับนั้น พูดง่ายๆคือ ไปเลยนะครับ อะไรบวก0ก็จะเท่ากับตัวมันเองนั่นแหละนะ และก็เช่นเดียวกันถ้า0ไปบวกกับจำนวนนับใดก็ตามก็จะได้เท่ากับจำนวนนับนั้นเหมือนกันนะครับ เป็นยังไงครับ กับ คุณสมบัติของเลข0ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ0นี่คือความว่างเปล่าไม่มีอะไรเลยนะ ไปบวกกับใครก็ไม่ทำให้คนนั้นเพิ่มขึ้นนะจะอยู่ด้านหน้าหรืออยู่ด้านหลังก็ มีค่าเท่าเดิมนะมีค่าเท่าเดิมนะครับ ไม่ทำให้ ใครเพิ่มขึ้นนะ ไม่ทำให้ตัวเลขไหนเพิ่มขึ้นได้นะครับในกรณีของการบวกนะ ครับวันนี้นะเราจะมาดูเรื่องของ การสลับที่การบวก ของจำนวนนับ2จำนวนนะครับ การสลับที่การบวกนะครับ มาดูซิว่าเป็นอย่างไรนะครับ มีสุนัข1ตัว แล้วก็มีแมว3ตัว สุนัข1ตัว แมว3ตัว นับรวมกันได้4ใช่ไหม เวลาเราเขียนเป็น ประโยคสัญลักษณ์ที่มีคำตอบแล้วเนี่ยจะได้ว่า1คือสุนัข บวกกับ3แมว3ตัวนะเท่ากับ4เห็นไหมครับ พอเรานับแล้วเนี่ย1 2 3 4มีทั้งหมด4ตัว สุนัข1ตัวแมว3ตัวนะครับ ในทางกลับกันเอาแมว3ตัวมาก่อนแมว3ตัว1 2 3สุนัข1ตัวคือ1นับรวมกันก็ได้4เหมือนกันนะ แต่เวลาเราเขียนเราจะบอกว่า3บวก1เท่ากับ4ตรงนี้บอกว่า1บวก3เท่ากับ4 4ตรงนี้คือ4นะครับตรงนี้ก็คือ4 4กับ4นี่มันเท่ากันใช่ไหม4กับ4มันคือเลขตัวเดียวกันนะครับมีค่าเท่ากันดังนั้น เขาจึงบอกว่า1บวก3เนี่ย ซึ่งมันก็คือ4นะ จะเท่ากับ3บวก1ซึ่งมันก็คือ4เหมือนกัน เพราะเมื่อบวกกันแล้วเนี่ยตรงนี้คือ4ตรงนี้ก็คือ4 4ย่อมเท่ากับ4นะครับ ดังนั้น1บวก3มันจึงเท่ากับ3บวก1เห็นไหม เป็นเรื่องการสลับที่ของการบวกนะครับเห็นไหม1จะอยู่ตรงนี้ หรือจะอยู่ตรงนี้นะครับจะอยู่ข้างหน้าหรืออยู่ข้างหลังก็ มีค่าเท่าเดิมนะครับทำให้ผลบวกมีค่าเท่าเดิม ดังนั้นการสลับที่แปลว่าสลับกันได้นะครับ มาดูอีกตัวอย่างหนึ่ง เขาบอกว่ามีมะม่วง4ผล แอปเปิล2ผล เมื่อนับรวมกันเนี่ย1 2 3 4 5 6ได้6นะครับ เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ที่มีคำตอบก็คือ4มะม่วงบวก2เท่ากับ6นะครับบวก2แอปเปิลเนี่ยเท่ากับ6นะครับ มาดูเมื่อเราลองสลับกันดูซิ นะครับเอาแอปเปิลมาก่อน และมะม่วงมาไว้ทีหลัง แอปเปิล2ผลนะก็คือ2แล้วก็มะม่วง4ผลก็คือ4 2บวก4เท่ากับ6อันนี้คือ6อันนี้ก็คือ6 6กับ6มันเป็นตัวเลขตัวเดียวกันนะครับมันมีค่าเท่ากัน แล้ว6มันเท่ากับตัวนี้6เท่ากับตัวนี้ก็แสดงว่า2ตัวนี้เท่ากันด้วยดังนั้น4บวก2เนี่ยก็จะเท่ากับ2บวก4เห็นไหมครับ4บวก2เท่ากับ2บวก4หมายความว่ามันสลับกันได้ ดังนั้นการบวกจำนวนนับ2จำนวนนะเมื่อสลับที่กัน จะได้ผลบวกเท่ากันนะครับอันนี้คือ คุณสมบัติของการบวกจำนวนนับ2จำนวนนะ หรือจะกี่จำนวนก็แล้วแต่นะครับเราจะเรียนกันต่อไป แต่ในเบื้องต้นนี้นักเรียนจำไว้ว่า เมื่อมีการสลับที่กันเช่น4บวก2เท่ากับ6ใช่ไหม เราเปลี่ยนเป็น2บวก4สินะเปลี่ยนเป็น2บวก4มันก็ยังได้6เหมือนเดิมนั่นแปลว่ามันสามารถสลับที่กันได้นั่นเองนะครับ เป็นยังไงครับง่ายไหมครับ ง่ายนะนักเรียนง่ายแล้วเป็นยังไงครับ ลองไปทำแบบฝึกหัดนะทบทวนดูรอบนี้ครูให้ไปทั้งหมด3หน้านะครับ หน้าที่63 64 65แล้วเราก็จะมาเฉลยกันในครั้งต่อไปนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับเหมือนเดิมขอให้ทุกคนสนุกกับการบ้านนะครับแล้วพบกันใหม่ครั้งต่อไป สวัสดีครับ